ผักชะอมใส่แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้จ้า ปอกหน่อไม้จ้ะพี่น้อง มื้ออื่นเช้าก็สิแกงหน่อไม้แซ่บๆจ้ะ จ้าตำเครื่องแกงหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ ตำเครื่องแกงหน่อไม้จะมีเกลือ แหลกเร็วจ้ะพี่น้อง หอมพี่นี่ว่าท่านได้ปอกอยู่ หอมแดงค่ะพี่น้องพี่นี่ลืมปอก ขอโทษหลายๆ ใส่สองหัวเพราะว่ามันหัวใหญ่อยู่เนาะค่ะเนาะตำพอบุบๆค่ะพี่น้อง ค่ะได้แล้วค่ะ บ่มากมายค่ะพี่น้อง กวดไปเลยเนาะค่ะเนาะ ขวดใส่หม้อเลยค่ะเนาะ ขวดใส่หม้อเลยค่ะนี่หอมกับพริกจ้ะพี่น้อง แล้วเรามาตำ แล้วกะ เราใส่หน่อไม้เลยค่ะเนาะพี่นี่บ่ต้มก่อนเลยจ้ะพี่น้องค่ะเพราะว่าอัน เห็นหมู่เพิ่นแกงไหมค่ะบ่ต้องบ่ต้องคั่วหน่อไม้ก่อนเลยค่ะพี่น้อง ใส่เลยค่ะ ใส่หน่อไม้เลย จ้ะพี่น้องบ่ต้องคั่ว พี่พี่นี่แบบประยุกต์ในจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พี่นี่ประยุกต์ในจักหน่อย ผู้ใดอยากทำตามพี่นี่ก็ทำผู้ใดบ่อยากทำตามก็บ่ต้องทำเด้อค่ะใส่ขะนอ ก่อนบ่ถึงก่อนจ้ะพี่น้องค่ะ น้ำใบยะนางอู้ยข้นค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเฮาก็ต้มในจักหน่อยตอนนี้คือเฮาอั่น ค่ะพอหน่อไม้ขัวจักหน่อยแล้วเนาะค่ะเนาะขัวใส่น้ำใบยะนางสวยๆขัวใส่อันพวกเครื่องแกงแล้วเฮาก็ถิ่มตะไคร้ลงค่ะตะไคร้ทุบ ค่ะพี่น้อง ใส่บักบวบจ้าบักบวบบักฟัก บวบ บวบฟักทองข้าวโพดค่ะพี่น้อง เขาเอิ้นว่าแกงเปื้อค่ะลูกโดดก็ใส่ไปพร้อมกันเลยค่ะ อันที่ใส่ที่หลังคือผักชะอมกับผักอีตูค่ะพี่น้องค่ะ แล้วเฮาก็ใส่ผงชูรสค่ะพี่น้องผงชูรส ผงชูรสค่ะ ผู้ใดมักหลายใส่หลายผู้ใดมักหน่อยใส่หน่อยเนาะค่ะเนาะ ว่าจำกัดค่ะพี่น้อง แล้วก็ปลาร้า ปลาร้า แค่นี้พอก่อนค่ะพี่น้องค่ะถ้าบ่พอจังใดเข้าจังใส่ใหม่เนาะค่ะเนาะ คิดว่าพอแล้วล่ะพี่น้อง เพราะที่นี่เป๊ะตลอด ว้า คือสิได้แล้วล่ะจ้ะพี่น้อง แกงหน่อไม้ซี่มึงเนาะค่ะเนาะ พอดีเลยพี่น้องใส่ผักชะอมได้เลยเนาะค่ะเนาะชะอมกับผักอีตู ผักขากับผักอีตูเรียบร้อยเลยค่ะพี่น้อง จ้าพี่น้อง เฮามาตักแกงหน่อไม้กันเลยเนาะค่ะเนาะ แกงหน่อไม้ค่ะพี่น้องค่ะ แกงหน่อไม้ค่ะ ตักข้างล่างเพราะว่าหนัก บ่ต้มหน่อไม้ก่อนค่ะ ลองเบิ่งเพราะว่าหมู่เพิ่นเฮ็ดให้กินคือแซ่บแท้เป็นสีขมๆจักหน่อยเห็นไหมจ๊ะพี่น้องค่ะ เป็นสีขมๆจักหน่อย นี่กะ แจ่วที่พี่นี่ตำไว้ใส่ตู้แข็งไว้ค่ะแล้วก็เฮาก็มาปิ้งปลาร้าตัวใส่ค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวฮ้อนๆ เบิ่ง อู้เป็นตาแซ่บคักพี่น้องค่ะ อู้แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องมามามา มาค่ะมาซิมเบิ่งหน่อไม้ดูมันสิขมบ่ เขาเจ้า ผู้อำลำจ้ะพี่น้องบ่ขมแห้ง น้ำใบยะนางข้นๆจ้ะพี่น้องค่ะ บ่ได้ตั้งใจว่าสิเฮ็ดแกงหน่อไม้ดอกค่ะพี่น้อง เพราะว่ามีคนเอาหน่อไม้มาให้ค่ะ บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องลมสวยๆอยู่ใต้ต้นอะโวคาโด ใกล้สิได้กินแล้วล่ะจ้ะ นั่น กำลังสิดำ ถ้าดำก็พอดีกินจ้ะ เฮา เฮา ปิดลงตอนมันแก่เนาะค่ะเนาะ พอดีแฟนมาได้กิน อืม พี่น้องเอ้ยมาแซ่บคักแท้ อยากให้พี่น้องมานั่งกินน้ำเด้เนาะ ปลาร้ากะปลาร้า ที่นี่การอบ แซ่บๆ แกงหน่อไม้ฮ้อนๆพี่น้อง พี่นี่เตรียมเครื่องไว้ตั้งแต่มื้อวานนี่จ้ะ พี่นี่มักเฮ็ดหยังเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะเตรียมเครื่องไว้เฮาไปกินอาหารเสริมเฮาไปหยังมันก็บ่ยาก เฮาไปธุระธุรังมันก็บ่ยากกลับมามันก็เรียบร้อยแล้วจ้ะแต่แกงเท่านั้น ออกกำลังกายสองชั่วโมงก็กินข้าวเหนียวจ้ะพี่น้อง <laughs> ถ้าปีหน้าพี่นี่ไปสวิตพี่นี่ก็จะเอาแนวกินไปจักหน่อย อันนี้กินเหล้าๆเฮานี่แม่จ้ะไปกินแกงกินอยู่เทิงภูเนาะจ้ะเนาะ พี่นี่ไปเนี่ยคือไปอยู่น้ำยาจ้ะพี่น้องค่ะ ไปอยู่น้ำยา แต่ว่า แฟนว่า สิพาเมียขึ้นไปอยู่เทิงภูเพราะว่ามีบ้านอยู่เทิงภูเนาะค่ะเนาะ พี่นี่ก็สิไปอยู่เทิงภูกับสามีแล้วก็มาอยู่น้ำยานิดๆหน่อยๆก็ไปอยู่น้ำลูกพี่นี่พร้อม พี่นี่ก็สิหาอันฟิตเนสอยู่ใกล้ๆบ้านค่ะพี่น้อง พี่นี่ต้องเข้าฟิตเนสอยู่ใกล้ๆบ้าน มีอยู่ค่ะย่างอยู่ประมาณนั้นย่างไปประมาณห้านาที พี่นี่สิบอกแฟนพี่นี่ไว้ ว่าพี่นี่จำเป็นต้องเฮ็ดบ่ต้องบ่ขาดได้สามเดือน อย่างหน่อยก็ให้ไปมื้อละสามอาทิตย์ละสามเทื่อ ไม่สดๆแซ่บแซ่บพี่น้องค่ะ ก็โชคดีพี่นี่มีคนฮักเนาะจ้ะเนาะ มีคนเอาหน่อไม้มาให้ซื่อๆบ่ได้เสียเงินบ่ได้ซื้อบ่ได้หยัง ทุบตะไคร้ใส่สองหัวจ้ะพี่น้อง ไปเดือนนั้น ถ้าไปเดือนพฤษภา ก็สิกลับเดือน กรกฎาจ้ะพี่น้อง ก็สิบ่ได้มีเห็ดหรอกจ้ะเพราะว่าเห็ดมันสิเกิดเดือน แต่ว่าก็เกิดเดือนกรกฎาสิงหาล่ะจ้ะเห็ดเห็ดอยู่สวิต ก็แล้วแต่องศา แล้วแต่ความร้อนความอ้าวของอากาศจ้ะพี่น้อง ลงบ้านแล้วก็ย่างไปสองนาทีก็ถึงป่าเห็ดจ้ะพี่น้องพี่นี่ไปเก็บตลอด แต่ว่าพี่นี่ส่วนมากสิไปคนเดียวเพราะแฟนเราท่านตื่น บ่ฮู้ว่าเท่าใดเอ็นค่าค่าฟิตเนส บางที่พี่นี่ก็จะเอาครั้งละ บางที่ก็สิสามเดือนรวด ข้าวสามเดือนรวดพี่นี่อาจจะบ่ได้อยู่ บ้านย่าตลอดไหมจ๊ะมันอยู่ไกลบ้านย่าเนาะค่ะเนาะฟิตเนส มันสิบ่ได้ ให้สามีไปส่งไหมคะเราบ่ทันตื่นเราก็ไปได้จังซี่นะคะ แต่ว่าหม่องเก่าพี่นี่ไปที่ว่าฟิตเนสน่ะพี่นี่บ่ไปมันอยู่ในเมือง พี่นี่พี่นี่สิลบหน้าหมู่สิให้หมู่เห็นหน้า เพิ่นเด้ สิอดได้บ่ พี่น้อง ไปหาหมู่เก่าๆอยู่สวิต หมู่เด็กน้อย อ้ายกินแกงหน่อไม้คิดฮอดคนสวิตเด้เนาะจ้าพี่น้องคนหมู่อยู่สวิตนี่กิน กินสดๆจังซี่บ่ใครมีเด้จ้ะบ่มีเลย เนาะเนาะ เนาะ เนาะนะหมาน้อย มาม่ากำลังฟินกับการกินแกงหน่อไม้อยู่นี่ แล้วมากวนแม่ บ่ได้ตั้งใจสิเฮ็ดแกงหน่อไม้พี่น้อง เมื่อคืนมีอั่น คนบ้านเดียวกันทักมาอยากเป็นหมู่พี่นี่ใน Facebook พี่น้อง พี่นี่เลยโทรไป โทรในเฟซเหรอจ๊ะ อยากเป็นหมู่พี่เฮ็ดหยังนะ เราเลยว่า พี่ละสวยขึ้นสวย พี่ละสวยขึ้นสวยขึ้นหนูอยากรู้ว่าพี่เฮ็ดจังใดว่าซั่น ก็เลยบอกเพิ่นว่าเฮ็ดจังใด ก็เลยบอกว่า เพิ่นอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นนะจ๊ะพี่น้องบัดนี้ เพิ่นเลยว่า พี่หนูสิเฮ็ดจังใดหนูจังสิผอมว่าซั่น ก็เลยถามเพิ่นว่า ตัวมีวินัยบ่ ตัวมีเวลากับวินัยอ่ะตัวมีบ่ พี่นี่บ่า พี่หนูบ่มีเวลาคันบ่มีเวลาก็บ่ต้องมาถามพี่นี่ก็เลยว่าจั่งซี้ มันต้องใช้เวลา พี่นี่ออกกำลังกายสองชั่วโมง มื้อเช้าเริ่มตีสามค่ะพี่น้อง เริ่มตีสามแล้วตีห้า ครบชุด ครบชุดพี่พี่นี่เดินห้าสิบนาทีค่ะพี่น้อง เราขึ้นจักรยานสิบห้านาที เราก็หน้าท้องอีกร้อยห้าสิบ เราก็สควอตอีก เจ็ดสิบ แล้วก็เฮ็ดดัมพวกดัมเบลพวกลดแขนลดอันต้นแขนต้น ท้องแขนจังซี่ก็ สามสิบนาที แล้วพี่นี่ก็มาลดต้นขาต้นหยังอีกประมาณสามสิบนาทีก็เป็นสองชั่วโมงพอดีค่ะพี่น้อง อีหลี แล้วบัดนี้เฮ็ดยามมื้อเช้ายามตอนบ่าย ตอนบ่ายพี่นี่ก็สิเดินอีกชั่วโมงนึงค่ะพี่น้อง มีป้าคนหนึ่งคนบ้านเดียวกันเพิ่นเพิ่นวินเนาะค่ะเนาะ เพิ่นวินเพิ่นเลยว่า ฮู้บ่ว่าหมอบอกจั่งใด บอกเพิ่นออกกำลังกาย เพิ่นว่าเพิ่นบ่ออกเพิ่นบ่มัก จ้าพี่น้อง คันบ่มักก็คือจบ ทุกอย่างจบ เป็นหยังเป็นหยังพี่นี่คืออยากแข็งแรงบัดติ เพราะว่าพี่นี่สร้างไว้หลาย สมบัติพี่นี่สร้างไว้หลายจ้ะพี่น้อง พี่นี่ก็สิอยากอยู่นำสมบัติไป แบบกอบโกยความสุขจากสมบัติที่เฮาสร้างไว้เนาะค่ะเนาะ อืม นี่แหละเหตุผล <laughs> อ่า คลิปละคำค่ะพี่น้องค่ะพี่นี่สิสิให้ความรู้เป็นภาษาฝรั่งเศสเนาะค่ะเนาะ คลิปละคำค่ะอ่าบ้าน ภาษาฝรั่งเศสว่า maison บ้านคือ maison นะคะ พี่น้องค่ะโอเคค่ะ พี่นี่เมียฝรั่ง อืม nsp channel ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่นี่ด้วยค่ะ พี่นี่ก็สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปออกมาแบบให้มันดีๆขึ้นค่ะ พี่น้องคะให้พี่น้องได้รับชมเนาะค่ะเนาะ ฝากรักฝากความห่วงใยให้ทุกคนด้วยจ้า พี่น้องป้องปายพี่นี่ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆค่ะ